โอละพ่อหรือไม่เลือกตั้ง69เกิดสัญญาณแปลกๆครับเมื่อสวยุคพลเอกประยุทธ์เรียงแถวออกมาให้ข่าวว่าเลือกตั้งครั้งนี้อาจขัดรัฐธรรมนูญซึ่งถ้าขัดจริงอาจบานปลายถึงขั้นต้องเลือกตั้งใหม่ครับ วันที่ผมพูดอยู่เนี่ย10วันแล้วนะครับที่เลือกตั้งไปแล้วกกต.ยังไม่สามารถประกาศผลคะแนนอย่างเป็นทางการและรับรองสสได้ทำให้สภาล่างอยู่ในภาวะสุญญากาศทั้งหมดนี้ก็เกิดมาจากหลายปัจจัยแหละครับหลายคนก็คาดการณ์เรื่องของบัตรเขย่งที่มีตัวเลขสูงมากหรือแม้กระทั่งกรณีบาร์โค้ดและ QR โค้ดบนบัตรเลือกตั้งที่จู่ๆงอกขึ้นมาในการเลือกตั้ง69กกต.อ้างว่านวัตกรรมนี้ถูกนำมาใช้เพื่อวัตถุประสงค์ในการบริหารจัดการพัสดุการควบคุมจำนวนบัตรและป้องกันบัตรผีแต่ข้อเท็จจริงอีกมุมกลายเป็นว่ากลไกดังกล่าวทำให้การเลือกตั้งเป็นเรื่องไม่ลับอีกต่อไปครับเพราะภาคประชาชนก็มีการตรวจสอบนะครับว่าบาร์โค้ดและ QR โค้ดบนบัตรเลือกตั้งที่กกต.พิมพ์ออกมาสามารถถอดรหัสออกมาเป็นชุดตัวอักษรและตัวเลขที่เชื่อมโยงย้อนไปต้นขั้วได้ว่าง่ายๆคือถ้าอยากจะเช็คว่าใครกาอะไรก็ดูได้ไม่ยากครับปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับเพราะมีการกล่าวหาว่าการกระทำของกกต.ชุดนี้อาจขัดต่อรัฐธรรมนูญ 2560 มาตรา 85 บัญญัติไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้ใช้วิธีการออกเสียงลงคะแนนโดยตรงและลับ ขณะที่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา 96 ยังย้ำไว้อีกนะครับว่าห้ามไม่ให้ผู้ใดทำเครื่องหมายเป็นจุดสังเกตไว้ที่บัตรเลือกตั้งซึ่งการพิมพ์บาร์โค้ดอาจถูกตีความว่าเป็นการทำเครื่องหมายที่ทำให้บัตรนั้นมีลักษณะเฉพาะแตกต่างจากบัตรใบอื่นและสามารถระบุตัวตนได้นั่นเองครับเมื่อปัญหาดูเหมือนว่าจะถึงทางตันทำให้เริ่มมีสัญญาณจากหนึ่งในปรากฏการณ์ที่น่าสนใจที่สุดหลังการเลือกตั้ง69คือการออกมาเคลื่อนไหวของกลุ่มอดีตสวยุคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งในอดีตมักถูกมองว่าเป็นพันธมิตรกับองค์กรอิสระ แต่ว่าครั้งนี้กลับกลายเป็นหัวหอกสำคัญในการตรวจสอบและกดดันกกต.อย่างรุนแรงปรากฏการณ์นี้สะท้อนถึงความไม่พอใจในวงกว้างหรือนี่เป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองใหม่ ของกลุ่มอำนาจเก่ากันแน่ครับเนี่ย ไล่เรียงกันไปทีละคนนะครับเริ่มที่นายกิตติศักดิ์รัตนวราหะอดีตสวหลายคนคุ้นชื่อเป็นอดีตสวที่หลายคนบอกว่าเป็นสาย hardcore บอกเลยครับว่ากกต.บางท่านเนี่ยตัวเองเป็นคนแต่งตั้งมาเองกับมือแต่เมื่อมีตำแหน่งหน้าที่แล้วปฏิบัติชอบหรือไม่มันมีกฎหมายอยู่กกต.ในอดีตก็เคยติดคุกมาแล้วใบลงคะแนนต้องไม่มีสิ่งเจือปนหากบาร์โค้ดทำให้สืบสาวไปถึงตัวบุคคลได้ก็เท่ากับว่าการเลือกตั้งไม่ลับและผู้ที่อนุมัติให้มีบาร์โค้ดต้องรับผิดชอบ ต่อมาครับนายดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมก็พูดในทำนองเดียวกันนะครับว่าเลือกตั้งต้องลับและได้ยื่นเรื่องร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อให้ส่งเรื่องต่อไปยังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยประเด็นปัญหาข้อกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งด้วย ขณะที่นายวันชัยสอนสิริให้สัมภาษณ์ผ่านช่อง 8 ให้ลักษณะฟันยับเลยครับบอกว่าโกรธตัวเองที่เลือกคนที่ไม่ได้คิดวางแผนให้ดีมาเป็นกกต.ไม่มีความรอบคอบและการเลือกตั้งต้องเป็นความลับตลอดกาลเพราะรัฐธรรมนูญบอกว่ากกต.ทั้ง 7 ต้องจัดการเลือกตั้งให้สุจริตและเที่ยงธรรม เมื่อปล่อยให้มีบาร์โค้ดทั้ง 7 ต้องร่วมกันรับผิดชอบเงินที่รัฐเสียไป 6-7 พันล้าน เอากันให้หมดตัว ทีนี้ไปดูความเห็นของนายวิษณุเครืองามอดีตรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายผู้ได้รับฉายาว่าเนติบริกรและเป็นผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมายมหาชนระดับปรมาจารย์ของไทยออกมาแสดงความเห็นที่เปรียบเสมือนเป็นคำพิพากษาล่วงหน้าหลายคนบอกแบบนั้นเลยนะครับโดยเป็นการให้ความเห็นในการบรรยายที่นิด้าเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ครับคุณวิษณุตีความรัฐธรรมนูญมาตรา 85 ไว้น่าสนใจโดยแบ่งออกเป็น 2 แนวทางครับแนวทางหนึ่งคือความลับชั่วขณะความลับชั่วขณะเนี่ยคือถือว่าลับหากในขณะกาบัตรไม่มีใครเห็นกับแนวทางที่ 2 คือความลับนิรันดร ถ้าออกลูกแนวทางนี้เนี่ยเลือกตั้งครั้งนี้จะถือว่าไม่ลับครับหากมีกลไกใดๆก็ตามที่สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ คุณวิษณุแสดงทัศนะส่วนตัวที่ชัดเจนว่าครับว่าเห็นด้วยกับแนวทางที่ 2 ความลับนิรันดรโดยระบุว่าคำว่าลับในรัฐธรรมนูญมันไม่หมายความว่าเป็นความลับตอนไหนแต่มันหมายความว่าต้องเป็นความลับตลอดเวลาคือเป็นความลับไปกับโลกนี้เลยครับถึงเรียกว่าลับ หากผ่านไป2เดือนแล้วยังสามารถนำบัตรมาสแกนดูได้ว่าใครเลือกใครนั่นเท่ากับว่าความลับถูกเปิดเผยโดยสภาพ เห็นได้เลยนะครับว่าทุกเสียงออกมาในทิศทางเดียวกันว่าเลือกตั้งต้องลับ ดังนั้นเลือกตั้งครั้งนี้อาจจบลงไม่สวยหรือเปล่าครับเนี่ยถ้าเรื่องถึงศาลรัฐธรรมนูญและมีการวินิจฉัยให้การเลือกตั้งวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 เป็นโมฆะขั้นตอนที่ตามมาก็คือรัฐบาลรักษาการจะต้องทูลเกล้าถวายร่างพระราชกฤษฎีกาเพื่อให้มีการเลือกตั้งใหม่เป็นการทั่วไปจากนั้นกกต.ต้องกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ซึ่งกระบวนการทั้งหมดตั้งแต่การรับสมัครหากต้องเริ่มใหม่จนถึงวันหย่อนบัตรอาจกินเวลา 4-5 เดือนทำให้เกิดภาวะสุญญากาศทางการเมืองที่ยาวนานครับและจบที่ต้องจัดการเลือกตั้งใหม่ทั้งประเทศนะครับเนื่องจากบัตรเลือกตั้งที่มีบาร์โค้ดถูกใช้ทุกเขตเลือกตั้งไม่สามารถเลือกปฏิบัติเฉพาะพื้นที่ได้ครับความเสียหายที่เป็นตัวเงินโดยตรงเนี่ยจากการที่เลือกตั้งโมฆะเนี่ยมหาศาลแน่นอนอ้างอิงจากงบประมาณที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติให้กกต.ใช้สำหรับการจัดเลือกตั้งปี 69 เนี่ยนะฮะมีค่าใช้จ่ายรวมทั้งสิ้น 8,900 ล้านบาทนอกจากนี้ค่าใช้จ่ายแฝงก็ยังมีนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในการหาเสียงของพรรคการเมืองค่าเสียโอกาสของประชาชนที่ต้องหยุดมาเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่ง และผลกระทบที่รุนแรงกว่างบประมาณจัดการเลือกตั้งคือความเสียหายทางเศรษฐกิจมหภาคที่เกิดจากความล่าช้าในการจัดตั้งรัฐบาลครับดร.ธนิตโสรัตน์รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยและสภาพัฒน์ได้ประเมินความเสี่ยงสอดคล้องกันเลยนะครับบอกว่าการเลือกตั้งใหม่จะทำให้ประเทศไทยไม่มีรัฐบาลตัวจริงที่มีอำนาจเต็มในการบริหารราชการแผ่นดินไปอีก 4-5 เดือน ภาวะสุญญากาศนี้จะกดดันให้ GDP ของไทยปี 69 ลดลงเหลือเพียง 2.0% จากเดิมที่คาดการไว้สูงกว่านี้ เนื่องจากขาดเม็ดเงินลงทุนภาครัฐและการบริโภคที่ชะลอตัวตามไปด้วย เอาเข้าจริงนะครับ ก็เคยมีกรณีที่กกต.โดนตัดสินว่าผิดอยู่เหมือนกันนะครับ เรื่องนี้เคยเกิดขึ้นเมื่อปี 2549 ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะในตอนนั้น เพราะว่ากกต.จัดคูหาหันออกด้านนอกทำให้ผู้เดินผ่านไปมาอาจจะมองเห็นการลงคะแนนได้ โดยไม่ต้องพิสูจน์นะครับว่ามีใครเห็นจริงหรือไม่ศาลฎีกาพิพากษายืนจำคุก 2 ปีไม่รอลงอาญาพลตำรวจเอกวาสนาเพิ่มลาภอดีตประธานกกต.และนายปริญญานาคฉัตรีฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบจากกรณีดำเนินการสอบสวนคดีเกี่ยวกับการจ้างพรรคเล็กลงสมัครเลือกตั้งปี 2549 ล่าช้าด้วยครับ ซึ่งเอาเข้าจริงนะครับตอนปี 49 ที่ตัดสินว่าเลือกตั้งครั้งนั้นเป็นโมฆะเนี่ยในตอนนั้นก็มีการมองเหมือนกันว่า มันเป็นการตัดสินที่มีแรงกดดันของตุลาการภิวัตน์เป็นการโค่นเสียงประชาชนในตอนนั้นอยู่หรือไม่ทำให้เอาเข้าจริงคนจำนวนไม่น้อยที่กังขากับการทำหน้าที่ของกกต.มาจนถึงปัจจุบันในการเลือกตั้ง 69 ก็มีหลายคนที่ไม่ค่อยเห็นด้วยว่าเรื่องนี้จะต้องตกไปอยู่ในอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญครับเรื่องนี้ยังมีข้อถกเถียงกันอีกมากนะครับแล้วก็ต้องดูกันต่อไปว่าสุดท้ายเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรครับติดตามข่าวเลือกตั้ง 69 กับสำนักข่าว TODAY Campaign Point of No Return ครับ
สำนักข่าว TODAY MakeTomorrowTODAY.